โรงเรียนประถมนนทรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเด็กชุมชนแออัดในกรุงเทพมหานคร โดยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เจ็ด พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ และจัดตั้งมูลนิธิสวัสดิการโรงเรียนประถมนนทรี มีท่านผู้หญิงสุมาลี จาติกวณิช เป็นประธานมูลนิธิคนแรกได้ช่วยเหลือนักเรียน และโรงเรียนประถมนนทรีมาอย่างต่อเนื่อง มีพื้นที่ เก้า ไร่ หนึ่ง งาน แปดสิบสาม ตารางวา ตั้งอยู่พื้นที่เขตยานนาวา ให้บริการนักเรียนในชุมชนแออัด ยานนาวา คลองเตย และสาทร จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นายชาตรีนามคุณ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน มีวิสัยทัศน์คือ โรงเรียนประถมนนทรีเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ พัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีคุณธรรมนำความรู้ มีความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อยู่ในสังคมโลกยุคโลกาภิวัตน์อย่างมีคุณภาพและมีความสุข เอกลักษณ์สถานศึกษาคือ สถานศึกษาพอเพียง อัตลักษณ์นักเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย พันธกิจ หนึ่ง พัฒนานักเรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรมนำความรู้ สู่ทักษะการดำรงชีวิต สอง ส่งเสริมบุคลากรให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะการจัดการเรียนรู้ สาม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล สี่ สร้างบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการพัฒนาผู้เรียน ห้า สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชนและท้องถิ่น การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนตั้งอยู่กลางชุมชนแออัดเขตคลองเตย เขตยานนาวา และสาทร ซึ่งแวดล้อมยิ่งยวดไปด้วยร้านเกม ร้านสนุกเกอร์ และปัญหายาเสพติด จากข้อมูลดังกล่าว โรงเรียนจึงมีการดำเนินการจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนา และทำการกำหนดกลยุทธ์ในการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมาย ใต้แนวคิดที่ว่า ดูแลช่วยเหลือเสริมสร้างลูกประถมนนทรีให้มีคุณธรรม มีคุณภาพ มีความปลอดภัย และมีความสุข โดยขับเคลื่อนงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในรูปแบบนวัตกรรม เอส พี ที Model ดังนี้ S หมายถึง S-Step แบ่งออกเป็นสองขั้นตอน ประกอบด้วย First step Self concentration คือครูตระหนักรู้หน้าที่ภารกิจของคุณ กระบวนการเรียนรู้ผ่าน โฟร์ เอส คือ Survey การสำรวจสภาพปัจจุบันปัญหาของนักเรียนจากการเก็บข้อมูลพื้นฐานและเยี่ยมบ้าน Study การศึกษาวิธีการในการแก้ปัญหาและพัฒนาการ Share การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ของโรงเรียน และ Strategies กำหนดยุทธศาสตร์สู่ความสำเร็จ สามห้าเจ็ด สาม ดี ห้า วัน เจ็ด ฐานการเรียนรู้ P หมายถึง Participation คือกระบวนการมีส่วนร่วม T หมายถึง Timing and Technology คือการกำหนดเงื่อนไขเวลาความสำเร็จ และใช้เทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาและสะท้อนการปฏิบัติ ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาพัฒนานักเรียนทั้งการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ลูกเสือเนตรนารี มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ผ่านการเรียนและสอบธรรมศึกษา การมีงานทำมีอาชีพ ผ่านศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการเป็นพลเมืองที่ดี ผ่านวิชาหน้าที่พลเมือง กิจกรรมจิตอาสา และลูกเสือเนตรนารี ได้จัดให้มีวิชาการบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นรายวิชาเพิ่มเติมในหลักสูตรสถานศึกษา ด้านความปลอดภัยของนักเรียน ได้ดำเนินการผ่านโครงการสถานศึกษาปลอดภัย พร้อมกับดำเนินการตามมาตรฐานความปลอดภัย สามสิบ ตัวชี้วัดของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน โรงเรียนได้ดำเนินการคุ้มครองนักเรียนโดยตั้งศูนย์คุ้มครองนักเรียน มีคณะกรรมการประกอบด้วยครูแนะแนว ครูผู้รับผิดชอบระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูคุ้มครอง นักเรียนได้รับการคุ้มครองดูแลทุกคน ในด้านยาเสพติด ความรุนแรง ภัยพิบัติต่างๆ อุบัติเหตุ โรคอุบัติใหม่ การค้ามนุษย์ การคุกคามในชีวิตและทรัพย์สิน และอาชญากรรมไซเบอร์ อัตรานักเรียนกลุ่มเสี่ยงและมีปัญหา มีอัตราลดลง คือ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงร้อยละ สองจุดเก้าสอง ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงร้อยละ สองจุดหนึ่งศูนย์ และ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงร้อยละ หนึ่งจุดหกเจ็ด ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีนักเรียนกลุ่มมีปัญหาร้อยละ สองจุดสี่สาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีนักเรียนกลุ่มมีปัญหาร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ห้า และ พศสองพันห้า ร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนกลุ่มมีปัญหาร้อยละ ศูนย์จุดห้าหก อุบัติเหตุที่เกิดในโรงเรียนของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีอัตราลดลง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนครบทั้ง ห้า ขั้นตอน โดยดำเนินสอดคล้องอย่างเป็นระบบดังนี้ ได้ดำเนินการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษารู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลที่ครอบคลุมทุกมิติ ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ประชุมเพื่อพิจารณาคัดกรองนักเรียน ตามแบบ เอส ดี คิว ซึ่งเอกสารที่เกี่ยวข้องทำให้ทราบข้อมูลอัตรานักเรียนกลุ่มเสี่ยงและมีปัญหา มีอัตราลดลง คือมีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงจำนวน หก คน ครูและบุคลากรได้ดำเนินการช่วยเหลือติดตามอย่างใกล้ชิด ด้านการส่งเสริมและพัฒนานักเรียน ครูประจำชั้น ครูประจำรายวิชา ร่วมปรึกษาและทำความเข้าใจ ให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมที่ทำเป็นกลุ่ม ด้านวิชาการ ประกอบด้วยโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ เอ็น ที และ โอ เน็ต กิจกรรมส่งเสริมภาษาอังกฤษและภาษาจีน โครงการพัฒนาการเรียนการสอนโดยใช้ knowledge sharing ด้านสุขภาพอนามัย ได้ดำเนินกิจกรรมตรวจสุขภาพประจำปี การทันตกรรมบริการจากคณะทันตแพทย์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยโรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้เล่นกีฬาอย่างหลากหลาย พร้อมทั้งกำหนดให้กีฬาแบดมินตัน เป็นกีฬาประจำโรงเรียน มีการปรับปรุงสภาพอาคารสถานที่ พร้อมทั้งจัดอบรมด้านความปลอดภัย ทั้งอัคคีภัย ความปลอดภัยบนท้องถนน ความปลอดภัยทางน้ำ ซ้อมแผนอพยพ เป็นประจำทุกภาคเรียน จัดตั้งชมรมผู้ปกครอง สอดส่องดูแลผู้เรียนในชุมชน ด้านสุขภาพจิตที่ดีและมีสุนทรียภาพ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความผ่อนคลาย เกิดสุนทรียภาพ ความสุข และงานศิลปะ เช่น ดนตรีไทย ดนตรีสากล นาฏศิลป์ และศิลปะเพื่ออาชีพเป็นต้น ด้านเศรษฐกิจ ได้ประสานองค์กรและภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียน จากวัดด่าน วัดช่องลม วัดคลองเตยใน วัดยานนาวา มูลนิธิพุทธฉือจี้ไต้หวันในประเทศไทย วาย ดับเบิลยู ซี เอ กรุงเทพ การทางพิเศษแห่งประเทศไทย มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้า ด้านวิชาการ จัดการเรียนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่อ่านเขียนไม่คล่อง โดยใช้กิจกรรมคลินิกภาษาไทย การสอนซ่อมเสริมหลังเลิกเรียน คลินิกคณิตศาสตร์ และการกำหนดด่านการเรียนรู้ ลักษณะเป็นเกมทางการศึกษา ที่นักเรียนศึกษาและทดสอบเพื่อผ่านด่านการเรียนรู้ ด้านสุขภาพ โรงเรียนส่งเสริมให้มีการออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การได้รับอาหารเสริมนม อาหารเช้าเพื่อสุขภาพ การตรวจสุขภาพฟัน และแก้ปัญหาทางทันตกรรม ได้รับความร่วมมือจากคณะสงฆ์ยานนาวา ในการจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรม พัฒนาจิต บริหารปัญญา ในการสร้างภูมิคุ้มกันภายในให้กับนักเรียน ในการส่งต่อนักเรียน สำหรับนักเรียนที่พบปัญหา โรงเรียนจะทำการส่งต่อภายใน โดยครูประจำชั้น ครูแนะแนว ครูพยาบาลร่วมด้วยผู้ปกครอง และผู้อำนวยการโรงเรียนจะมาช่วยกันดูแลนักเรียน ให้คำปรึกษาและแก้ปัญหา ในบางกรณีที่ทางโรงเรียนพบปัญหาหรือความบกพร่อง เห็นว่าจะต้องส่งต่อผู้เชี่ยวชาญ ก็จะประสานและทำหนังสือราชการส่งต่อไปยังสถานภายนอก เช่น โรงพยาบาลเป็นต้น ได้ดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิต และความปลอดภัยในโรงเรียน ร่วมกับภาคีเครือข่าย ปรากฏผลอย่างเป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่องดังนี้ เครือข่ายด้านการพัฒนาธนาคารกรุงเทพ ตามโครงการโรงเรียนประชารัฐ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้จัดสร้างศูนย์ดิจิทัลเพื่อชุมชนในโรงเรียน บริษัท True Corporation โครงการ True ปลูกปัญญา ได้นำระบบอินเทอร์เน็ต และอุปกรณ์เข้ามาติดตั้ง เพื่อให้ครูใช้เป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอน เครือข่ายความปลอดภัยและการคุ้มครองนักเรียน สำนักงานคุมประพฤติกรุงเทพมหานคร ห้า กระทรวงยุติธรรม ได้ร่วมจัดกิจกรรมโครงการโรงเรียนยุติธรรมอุปถัมภ์ สถานีตำรวจนครบาลทุ่งมหาเมฆ กิจกรรมครูแด และแนะนำการป้องกันตนเองจากยาเสพติดให้กับนักเรียน สถานีดับเพลิงทุ่งมหาเมฆ ให้ความรู้เรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุจากอัคคีภัย เครือข่ายผู้ปกครอง ร่วมกันในการแก้ปัญหาในด้านการเรียนและพฤติกรรม เครือข่ายสร้างความเข้มแข็งภายในและทุนการศึกษา คณะสงฆ์ยานาวา โดยเจ้าคณะเขตยานาวา ได้ส่งครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ทุนการศึกษาจากสมาคม วาย ดับเบิลยู ซี เอ มูลนิธิพุทธฉือจี้ไต้หวันในประเทศไทย จัดสรรทุนนักเรียนที่มีความยากจน เครือข่ายด้านสุขภาพ ศูนย์บริการสาธารณสุข ห้าห้า เตชะสัมพันธ์ โรงพยาบาลเลิศศิลป์ คณะทันตแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เครือข่ายทักษะอาชีพ ศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร สวนลุมพินี การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการส่งเสริมให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการพัฒนาตนเองทั้งภายในโรงเรียนและภายนอก ภายในโรงเรียน การอบรมการพัฒนานักเรียนด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายนอกโรงเรียน ได้มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยการอบรมความปลอดภัยและวินัยจราจร อบรมความปลอดภัยทางน้ำ การประชุมเชิงปฏิบัติการ ผู้ดำเนินการคัดกรองคนพิการทางการศึกษา โรงเรียนมีการนิเทศติดตามทั้งภายนอกและภายในโรงเรียน สนับสนุนให้ขวัญกำลังใจครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการวิจัยความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงในด้านพฤติกรรมติดเกม ไม่มีกลุ่มเสี่ยง และกลุ่มเสี่ยงในด้านพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ ลดลง การดูแลช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ทำให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จบการศึกษาตามหลักสูตร ครบทุกคน ไม่มีอัตราการออกกลางคัน มีผลงานและเกิดความภาคภูมิใจ นักเรียนมีทักษะการดำรงชีวิต สามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้อย่างเหมาะสมตามวัย มีสมรรถนะสำคัญและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตร โรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมการคุ้มครองนักเรียนให้มีความปลอดภัยอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนส่งเสริมความปลอดภัยผ่านการติดต่อสื่อสารร่วมมือกับผู้ปกครองด้วยดีตลอดมา จากการดำเนินงานที่ต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนได้รับการยอมรับยกย่อง เชิดชูเกียรติด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติดังนี้ รางวัลเหรียญทองการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับโล่สถานศึกษาปลอดภัย จากกระทรวงแรงงานต่อเนื่องเป็นปีที่สาม ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยรอบที่สาม โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศูนย์การเรียนรู้ดิจิทัลเพื่อชุมชนของกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นโรงเรียนดีมีภูมิคุ้มกัน รู้เท่าทันภัยสังคม ภายใต้โครงการโรงเรียนยุติธรรมอุปถัมภ์ กระทรวงยุติธรรม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โล่รางวัลลดพุง ลดโรค จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส องค์กรมหาชน สำนักนายกรัฐมนตรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนต้นแบบศีลห้า จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สำนักนายกรัฐมนตรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนมาตรฐานความสะอาดและสิ่งแวดล้อม Clean and Green Standard ระดับดีเลิศจากกรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม เด็กหญิงสิริวรรณพิมพ์วงศา เด็กหญิงนลินยาชัยเดช เด็กหญิงณัชกรพลายบัว ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น เข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรี ณ ทำเนียบรัฐบาล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากภาพความสำเร็จ การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนประถมนนทรีภายใต้แนวคิด ดูแลช่วยเหลือ เสริมสร้างลูกประถมนนทรีให้มีคุณธรรม มีคุณภาพ มีความปลอดภัย และมีความสุข ก่อให้เกิดการพัฒนานักเรียนให้บรรลุเป้าหมายทางการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่องยั่งยืน